ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนเลิศฤทัยครับเริ่มต้นกันที่สถานการณ์หมอกควันนะครับที่ทางกรมควบคุมมลพิษออกมาเปิดเผยว่าพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือยังคงสดใสนะครับจากการตรวจสอบนั้นคุณภาพอากาศยังคงอยู่ในเกณฑ์ดีจนถึงปานกลางครับ อธิบดีกรมควบคุมมลพิษรายงานการตรวจสอบและเฝ้าระวังสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือเก้าจังหวัดครับพบว่าปริมาณจุดความร้อนสะสมในพื้นที่น้อยกว่าปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันขณะที่ปีนี้รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านบาทเพื่อเตรียมความพร้อมดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันโดยใช้ระบบ Single Command ในการบริหารจัดการและมีมาตรการห้ามเผาในพื้นที่วิกฤตระดมกำลังเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนรวมทั้งทำความเข้าใจกับเกษตรกรในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกครับส่วนการคาดการณ์สถานการณ์หมอกควันไปจนถึงเดือนมีนาคมพบว่าอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะทำให้จุดความร้อนนั้นมากขึ้นครับแต่ก็จะมีฝนในอนุภูมิภาคแม่โขงที่อยู่ในภาวะมากกว่าปกติเล็กน้อยซึ่งอาจจะช่วยให้ลดวิกฤตได้ครับขณะที่ในระดับท้องถิ่นอย่างที่จังหวัดเชียงรายได้ดำเนินมาตรการหกสิบวันห้ามเผาโดยเด็ดขาดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าปีนี้ทางจังหวัดเพิ่มความเข้มข้นในพื้นที่เป้าหมายให้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นทุกระดับและยังมีมาตรการมอบเงินรางวัลให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนสามารถจับกุมคนเผาได้รายละ สามพัน บาทด้วยกันครับ เรามาอัปเดตสภาพอากาศของประเทศไทยในตอนนี้กันบ้างครับพื้นที่ประเทศไทยตอนบนยังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนครับที่จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นโดยทั่วไปและในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับจะได้รับอิทธิพลเพิ่มเติมจากกระแสลมตะวันตกจากเมียนมาครับที่ได้พัดพาความหนาวเย็นมายังพื้นที่ภาคเหนือก็จะทำให้ภาคเหนือนั้นมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอีกด้วยครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ครับยังคงได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับที่มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นปกคลุมอยู่ที่อ่าวไทยและภาคใต้จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้ครับเพราะฉะนั้นก็คงระมัดระวังในเรื่องของฝนที่ตกลงมาและก็ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับช่วงนี้เราไปดูกันที่ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกันหน่อยครับอย่างใครที่ผ่านไปที่จังหวัดพิจิตรคงมีโอกาสได้เห็นกับฝูงนกปากห่างอพยพกันครับ ที่ตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรตอนนี้พบนกปากห่างและนกอื่นๆนับหมื่นตัวในทุ่งนาและแม่น้ำยมครับต่างหาหอยเชอรี่ซึ่งเป็นศัตรูพืชตัวสำคัญกินเป็นอาหารช่วยทุ่นแรงให้กับชาวนาอีกทางหนึ่งครับและหากใครผ่านไปยังถนนสายเชียงรายเชียงของหรือว่าถนนสาย หนึ่งศูนย์สองศูนย์ จะได้มีโอกาสเห็นกับต้นเหลืองเชียงรายออกดอกเหลืองบานสะพรั่งเลยซึ่งทางกรมทางหลวงและชาวบ้านในตำบลห้วยซ้อได้ปลูกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือว่าประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วครับโดยดอกเหลืองเชียงรายนั้นเป็นพืชตระกูลเดียวกับต้นดอกเหลืองอินเดียจะเริ่มออกดอกในช่วงปลายฤดูหนาวของทุกปีครับ และเราไปอัปเดตสภาพอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันเลยครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสยอดดอยต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนเหนือจังหวัดอุดรธานีขึ้นมาอากาศหนาวครับส่วนทางตอนล่างตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นลงไปอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าจะมีฝนเล็กน้อยทางตะวันออกของภาคอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสยอดภูต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าส่วนมากทางตอนบนของภาคมีฝนเล็กน้อยทางตะวันออกของภาคครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ และทั้งหมดนี้คือสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ